สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์รัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียน ปีพ.ศ. 2547 นะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ โลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั้นไม่ใช่โลหะทองเหลืองนะครับ ถ้าเป็นโลหะทองเหลืองนั้นก็จะเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงผสมกับสังกะสีนะครับ ถึงจะเป็นโลหะทองเหลืองนะครับ แต่โลหะที่นำมาผลิตเหรียญรุ่นนี้ปีพ.ศ.นี้นะครับ เป็นโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ โลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั้นก็เป็นโลหะผสมเช่นกันนะครับ แต่จะมีส่วนผสมดังนี้นะครับ ทองแดง 92% อลูมิเนียม 6% นิกเกิล 2% ก็จะเป็นโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั่นเองนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ 16 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 1.9 กรัมนะครับ เป็นขอบเฟืองนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้และทราบด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่พูดเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ หรือที่เรียกสั้นๆกันทั่วไปว่าวัดพระธาตุนะครับ อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วัดนี้ เหรียญ 25 สตางค์ปีพ.ศ. 2547 ก็ไม่ใช่เหรียญปีพ.ศ. ที่ติดอันดับ 1 ใน 10 ผลิตน้อย ในเหรียญ 25 สตางค์รัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นเยอะมากนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 104,830,000 เหรียญนะครับ ย้ำนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 104,830,000 เหรียญนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ถ้าถามว่าในส่วนเรื่องของราคาการซื้อขายณปัจจุบันนี้ ขายได้ไหมมีราคาหรือยังตอบเลยนะครับว่าถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ยังขายไม่ได้นะครับ ยังไม่มีราคานะครับ ราคาก็จะอยู่ที่เท่าหน้าเหรียญเช่นเดิมนะครับ ก็คือ 25 สตางค์นะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆรักและชอบในการสะสมเหรียญนะครับ อาจจะสะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจ หรือว่าสะสมไว้เพื่อเป็นการศึกษานั้นนะครับ เหรียญ 25 สตางค์ปีพ.ศ. นี้นะครับ ถ้าหากว่ายังไม่มีนะครับ หาตอนนี้ยังทันนะครับในระบบหมุนเวียนนะครับถ้าจะหาด้วยตนเองนะครับ หาตอนนี้ยังทันอยู่นะครับในระบบหมุนเวียนนะครับแต่ต่อไปข้างหน้านั้นผมเชื่อว่าหายากแน่นอนนะครับมิฉะนั้นแล้วถ้าได้พบเจอให้เก็บสะสมไว้เลยนะครับถ้าชอบและรักในการสะสมเหรียญนะครับสะสมเพื่อความสุขสะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับ